เอาในครับผมนะฮะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมเราก็ช่วยกด subscribe channel X O M S K R กันด้วยนะฮะ channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นะ ส่วนใหญ่จะเป็นเซิร์ฟเวอร์หรือเป็นปลั๊กอินหรือสอนเปิดเซิร์ฟฟรีนะฮะในใน พี อี นะฮะไปดูคลิปกันเลย ในครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยในครับผมนะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งในวันนี้ผมจะมาสอนสร้างเอ่มกับดักนั่นเองนะฮะเป็นกับดักที่ป้องกันเพชรหรือทองของเรานั่นเองนะมันไม่เชิงว่าป้องกันหรอกนะไว้แกล้งเพื่อนอะไรประมาณนั้นเลยนะฮะก็โอเคนะ สำหรับ เอ่อวิธีการสร้างนะเดี๋ยวผมค่อยสอนนะเราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะมันจะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะข้างบนก็จะมีลาวานะซึ่งมันเป็นคำเตือนสำหรับเพื่อนเรานะถ้าเข้าไปยุ่งกับเพชรเราแล้วมึงตายแน่อะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ถ้าเพื่อนเราไม่ยอมไม่สนแบบ แบบว่ากูเก่งอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ฉลาดด้วยเออนะใช้เจ้านี่นะฮะในการเปิดสวิตช์นะฮะซึ่งลาวาก็ไม่ทำการไหลมานะฮะถ้าเพื่อนของคุณขุดประตูออกนะฮะลาวาก็ทำการไหลมานั่นเองนะฮะก็มันเป็นการป้องกันนะถ้าเพื่อนเราฉลาดก็ใช้สวิตช์ เอานะซึ่ง เข้าไปปุ๊บแบบสบายอะไรประมาณนี้นะซึ่งแต่เราเตือนเขาแล้วนะฮะ เราขุดปุ๊บ ดูนะมันก็ทำการย้อยลงมานะแต่ถ้าเพื่อนคุณไม่ฉลาดอีกนะฮะก็ถ้าใช้บล็อกอุด อุดอย่างเงี้ยเออนะฮะแล้วมันจะออกยังไงวะถ้าเขาเพื่อนขุด อุดตรงนี้ก็ถือว่า จบนะถ้าเราใส่ ที เอ็น ที ไปก็อืม คงจะรู้ ตายหาหมดอะเออนะฮะแต่ผมขี้เกียจใส่นะก็ มันยังไงไม่รู้เดี๋ยวผมจะฉบับนี้ผมจะสอนใส่ ที เอ็น ที ด้วยกันแล้วกันนะฮะโอเคยัดลงไปอย่างนั้นแหละอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคือ เอ่อ sticky นะฮะไม่ใช่ sticky ดิอะไรวะ piston ในเช้าผมนะฮะแล้วก็ เพชรนะฮะหรืออะไรก็แล้วแต่นะที่เราต้องการแบบอืมล่อศัตรูไม่ใช่ล่อเหยื่อมานะโอเค แล้วก็เดี๋ยวผมสร้างเลยดีกว่าแล้วค่อยดูนะฮะ ตอนแรกนะให้เราขุดหลุมนะฮะแล้วก็วางเจ้า เอ่อ observer ลงไปนะฮะแล้วก็ให้เราทำการ ตกแต่งนะฮะตกแต่งก่อนเลยนะฮะตกแต่งพื้นนะฮะผมจะเอาแค่สามคูณสามพอนะมัน มันใหญ่เกินผมไม่ชอบนะเออมัน มันนานแล้วกันนะฮะเออในเช้าผมนะแล้วก็วางเจ้า เพชรนะฮะที่เราต้องการล่อนะไว้ตรงกลางนี้เลยนะฮะแล้วหลังจากนั้นนะฮะให้เรา ขุดตรงนี้นะเป็นทางเข้านั่นเองนะให้ขุดเป็น sticky นั่นเองนะฮะแล้วก็ขุดตรงนี้ด้วยนะสามบล็อกเลยนะฮะแล้วก็อุดตรงนี้หนึ่งบล็อกพอนะตรงนี้ไม่ต้องอุดนะฮะ แล้วก็ทำการ คุม คุมนั่นเองนะทำการคุมเลยคุมเป็นเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะสอนแบบใส่ ที เอ็น ที ด้วยนะฮะรอบนี้คือขุดเพชรปุ๊บคือ บึ้มแน่นอนนะฮะแล้วก็ป้องกัน ไม่ให้หนีออกด้วยกันแล้วกันฮะโอเคโอเคแล้วก็ให้เราขุดตรง ตรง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 นี้นะฮะขุดตรงนี้ ตรงมุมนะตรงมุมขุดลงไปเลยนะสามบล็อกนะครับผมนะฮะแล้วก็ ขุดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ โอเค ประมาณนี้เปล่า โอเคนะ ตรงนี้ไม่ต้องขุดนะ ให้ขุดสามบล็อก เท่าผมนะ โอเค แล้วก็วาง วางไปนะ ให้มันเชื่อมไปถึงบล็อกตรงโน้นนะฮะ โอเค แล้วก็หลังจากนั้นนะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะ ให้เราทำการ อุดหรือเก็บงานนั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะลองทุบดูนะว่าใช้ได้ผลหรือเปล่า โอเคนะ ได้ผลนะฮะ โอเค ก็ อุ้ย ทุบตรงนี้ออกนะ ต้องเราต้องทุบตรงนี้ออกด้วยนะ ไม่ทุบก็ได้แหละ แต่ผมจะทุบเนี่ยมันจะดันไปนะ ซึ่งเราต้องทุบนั่นเองนะ ก็อุดตรงนี้ไป แล้วให้ระวังประตูนะ เพื่อแบบว่าเราไม่ให้ใครเข้ามาอะไรประมาณนี้นะ ก็ เฮ้ย แล้วทำไมกูต้องใช้เหล็กช่างแม่งดีกว่านะฮะ โอเค สำหรับว่าเราอยากใส่ ที เอ็น ที ด้วยนะฮะ ให้เราขุดตรงมุมนี้ด้วยนะ ขุดตรงมุมสองฝั่งเลยนะ เป็นมุมนะ โอเค โอเค ขุดสามบล็อก แล้วก็หานะว่าวงจรอยู่ตรงไหนนะ โอเค ก็ ทำการวาง ที เอ็น ที ไปเลยนะ วาง ที เอ็น ที ตรงไหนก็ได้นะฮะ ตรงไหนก็ได้ที่มันโดนวงจรนะ เออ ไว้มุม อุ้ย โอเค ตรงนี้ก็ได้แถมแถม โอเค ไว้อย่างนี้เลยก็ได้นะฮะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แต่มันจะเล็ก ไม่ใช่ไม่เชิงว่าเล็กหรอก แต่มันจะ มันยังไงอะ วางได้นิดเดียวนะ เอ้ย แม่งจะมืดแล้วช่างแม่งดีกว่านะ ซึ่งผมไม่ได้ปรับ เอ่ม อันนั้นไว้นะ แบบช้าตลอดเวลานะฮะ โอเค ก็ทำการ โอเค ผมจะ เฮ้ย มันเชื่อมต่อ ที ที หรือยังวะ อืม แป๊บหนึ่ง เชื่อมแล้วนะ เชื่อมแล้ว โอเคนะ เราต้องทำให้วงจรมันเชื่อมต่อกับ ที เอ็น ที ด้วยนะฮะ มันถึงจะได้ผมนะฮะ ได้ผล เออ โอเค ก็ทำการเก็บงานไปนะ เก็บงาน เก็บงาน โอเค แล้วก็ เว้นไว้ตรงนี้ด้วยนะ เว้นไว้ เว้นไว้ ซึ่งตอนนี้ผมจะสร้างแบบคร่าวๆก่อนนะฮะ มัน โอเค มัน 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 มันจะเปลืองเวลานะ เดี๋ยวท่านผู้ชมแม่ง สร้างอะไรวะ อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ โอเค ก็ปิดตรงไว้ข้างหน้าด้วยนี้ด้วยนะฮะ เพื่อแบบกันลาวาไหลนั่นเองนะ โอเคนะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะ ก็วางลาวาไว้อย่างนี้เลยนะฮะ ก็หลังจากนั้นก็ตกแต่งเก็บงานอะไรเองนะฮะ ถ้าเพื่อนเรา เอิ่มใช้เลเวอร์หรืออะไรต่างๆนานานะ ในการเข้าประตูของเรานะฮะ หรือว่าเพื่อนวางปุ่มอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็กดเข้าไปปุ๊บนะฮะ เพื่อนเราแบบ สบายใจว่ากูได้เพชรแล้วประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งมันสามารถเข้าออกได้นะ ถ้าเวลา เพื่อนเราขุดนะปุ๊บ มันก็จะทุบประตูแล้วก็ลาวาลงแล้วก็จุด ที เอ็น ที นะ ซึ่งไม่สามารถหนีไปไหนได้เลยในเช้าผมนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะ บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าในเช้าผม บาย
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผมโอเค